สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะคะ วันนี้ป้าสาใส่บาตรในวัดนะคะ วันนี้ก็จะมี แอดชิดนะคะ มีแอดชิดนะคะ มีย่าแล้วก็มีเสือนะคะ รอใส่บาตรอยู่หน้าวัดนะคะ พระสามรูปเหมือนเดิมนะ FC นะคะ ผู้ใหญ่บ้านประกาศนะคะ FC
มาเป็นนางแบบไหนเนี่ย
<laughs> บา พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว FC นะคะ วันนี้หมอกไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ <laughs> ซุม <laughs> พากันหลอกใช้ข่อยเด้อ ซุมเจ้าเด้อ อยู่คนละฝั่งนะคะ นี่ แม่ออกวัดเพิ่นก็มาแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ตะเว็นสองดวงพี่น้อง สวยงามมากนะคะ ตอนเช้าๆ นะคะ นะ วันนี้ก็รอใส่บาตรในวัดนะคะ กินหมากสาลี่นำพี่น้อง เพราะว่า ก็อย่างที่ภาษาบอกไปนะคะ ต้องเอาโทรศัพท์มาให้พระกรอกข้อมูลก่อนนะคะ นู่นแหละ เพิ่นฉันข้าวเสร็จนู่นแหละ น้ำมันไหลไปพี้เด้ น้ำไหลออกนะ FC นะคะ หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ ภาษาก็จะได้เข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวไปแต่งผ้าขาวซอยเพิ่นนะคะ FC วันนี้ก็มาสามคนนะคะ ย่าชีนะคะ เสือพาไปนะคะ แล้วก็บ่าวบ้านนานะคะ มาใส่บาตรพระนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่บาตรกันนะคะ ข้างในนะ FC เจ้าได้ละเจ้าไล่ข่อยเลยบ่ ปาโธ่ <laughs> ไล่นางแบบนี้ละบาดนี้ โพดโพ เออ <laughs> โดยแม่พระติ <laughs> เออ เราก็จะไปที่โรงครัวนะคะ ไปเตรียมอาหารซอยเพิ่นนะคะ วันนี้ภาษาใส่บาตรข้าวเจ้านะคะ ก็จะใส่พร้อมกับข้าวเลยนะคะ เดี๋ยวปูเสื่อก่อนนะคะ วันนี้พระสี่รูปนะคะ ในครัวนะคะ แม่ออกก็เตรียมกับข้าวเนาะใส่ผ้าขาวนะคะ FC เสียงนิตยานะคะ โอ้ก่อไฟกองใหญ่เลยนะคะ เย็นเย็น
ว่าหยาเฮาบ่ต้องใส่จานนะให้เราเทเอานะ
ก็ได้ก็จานก็ได้จานเขาทอด
ให้เพิ่นโทรเอาหรือเอาเทเอานะ เดี๋ยว เป็นสินะ หอมจังเลย ค่อยทาเหงือกก็เลยหาฟันนะ
นี่ก็เห็นมา บ้านนี้เนาะ
สวัสดีนะคะ พี่โรสวัสดีนะคะพี่โรคนสวยค่ะวันนี้พามาร่วมทำบุญที่วัดนะคะพี่โรสบายดีไหมคะ
แต่ไม่ไปเขามาเกินมีคนบอกนี่นะ
สวัสดีคุณดารุณีนะคะ
เออ
นี่นะคะนี่ก็จะเตรียมกับข้าวนะคะมานะคะเอาร่วมบุญด้วยกันวันนี้นะคะเดี๋ยวเอากล้องไป
อันนี้ก็ซื้อเนาะ
มานะคะ
ขนมซื้อ เฮ้ยมีแก้วอยู่บอกมันนี่ไหนยะจี
แดงเก่ามาจาก
เด็กมนุษย์ลูกกระ
หืม
แดงเก่ามาสาม
ผมมีกระสี
สี่บาท
คอยซีโอ้ได้ ข้าวยัง
เจ้า
เอาเจ้าโอ้นี่แรงซีอยู่บ่เป็นหยังดอก มันตำเบิดดอกมันกูนะ
จังหวาน
บ่เป็นหยัง
สิใส่บ่ครบ
บ่จากวัดสี
เอามีด
แม่พูดด้วยค่อยเปิดหน้าไว้นะ
หืม บ่แห้งก่อนนะ
พอดีกับอาหารเป็นหมดแล้ว
เมื่อวานนี้รถเขียนเลยนะเพราะว่าสีซอมไงคอยว่าเอ็นไม่รู้คือว่ามันได้มาตรฐานอยู่ นะ
โอ้ยแกะไม่ได้ระเบิด เนี่ยมัน
เป็นยังบ่เป็นหยังดอก
ก็ให้อยู่มิดแน่เฮ้ย
นี่ฉันว่า สิฟ้ามือเช้านี่จ้า
บ่มีมัน
ว่าสิใส่บ้านแล้วก็มาบ่ได้
บ่มี
บ่ทันบ่ทัน
มันยังกินได้
อาจารย์ยังแนมอยู่ ยังหันมาบอกอยู่ บ่อันลูกนั่นนะลูกงอแงนะคือ ลูกอาจจะค้าลดลงมันก็บ่คือเก่าเด้ เว้ายากอยู่แล้วก็สมองก็ช้านำ เอาแต่ใจ เว้าแน่ก็เครียดแล้ว เว้าแน่ก็ใจน้อยแล้วน้ำตามาอ้างแล้ว ยายว่าโอ้จะเป็นใจแนวแหวเนาะ ให้ไปนะ อ้าว เพราะยังไงเราจะเอาแต่น้ำตามาอ้างแล้วเขาหายหายเลย ยูโรไปยัง คิดถึงนะคะค่ะคิดถึงพี่ยูโรนะคะนี่ก็ไปบ้านพี่ยูโรนะคะแต่ว่านี่ไม่ได้ แค่ผ่านนะคะเพราะว่านี่ไปทำงานนะคะพี่ยูโรแต่ว่านี่ไม่ได้ ถ่ายมาให้พี่ยูโรชมนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะงานเยอะมากนะคะบางวันก็ไม่ได้จับเลยค่ะจับแต่รับโทรศัพท์นะคะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรนะคะ ค่ะ นี่ก็ไปครั้งนึงนะคะไปวิ่งดินแถวๆนั้นนะคะพี่ยูโร ค่ะแต่ว่าวันหลังไปนี่จะถ่ายคลิปให้พี่ยูโรชมนะคะ
ผูกตัวอยู่ผูก เอาสอนเอาเด็ก
นะ ตอน
สอนในเน็บอยู่หันในเน็บอยู่หัน คือมันน้ำเสด็จ อันนั้นเรา
อาจารย์ ถ้าลูกว่ากันบ่ยากไม่อยู่แต่ว่ากันส่งเงินคนส่งงวดรถ
แม่น
นี่ว่าเออไปหาคนส่งเงินรถให้ก่อน นี่ก็เลยว่าเดี๋ยวสิไปบอกลุงพลส่ง ค่ะน้องพี่ยูโร
เพิ่นก็แล่นแล้วเพิ่นก็ห่วงแต่งวดรถนั่นแหล้ว
เฮ้ย
ค่ะพี่ยูโรเพราะว่านี่ก็คุยกับนะคะพานุนะ
เฮ้ย ตาย เอาจม
เพราะว่าห่วงนะคะ
แม่ก็บ่มี
นี่บอกว่าหมดพรรษาหนึ่งเลย
จม
เดี๋ยวก่อนเอาก่อน
พานุก็เลยบอกว่าห่วงงวดรถนะคะนี่ก็เลยพูดไปว่าเดี๋ยวนี้จะให้ลุงพลส่งให้นะ วันนี้ก็ส่งไม่ไหวเหมือนกันนะคะวันนี้ก็ส่งลูกเรียน งวดเท่าไหร่ภาษา
หมื่นกว่า
หมื่นกว่า
อ้าว เฮ้ย
สิบ่ให้เราห่วงจังไดเนาะ
โอ้
11,000 กว่าบาท เอามันเป็นรถใหม่เนาะเป็นรถสี่
ที่ประตูเฮ้ย แล้ว
เนาะ
ประตูเด้
ปาดในนี้ เออปาดอะไรก็ได้ อีก
เฮาก็เอาหน่อยบาทแสนแสนห้า
โอ้โอ้
ก็ยังหลายปี
กี่เดือนนะพรรษาเนี่ย เดี๋ยว
แปดบ่
กี่เดือนน่ะตอนนี้ไปนะ
แม่สีนี่ส่งอ่านไปนี่สิ ใส่ที่เด็ก ที่เด็ก
ของหวาน
ก็ลาบเข้าเลย
ของหวานก็ใส่ผ้าขาวบ่
แตงไว้
เอาตั้งไว้ด้วยต่างเราไปเอาไปจับออกข้างมันหลายนะถ้ามันหลายถ้ามันเอาข้าวไปเลยเนี่ย
ก็หลายก็หลายแล้ว
เพราะว่ามันน้อยหลายมันก็เป็นตำแหน่งหน่อย
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุง
นายชื่อเรียนสลานะคะสลาบ้านเฮาบ้านเก่านะที่เป็นไม้นะ
ช่อง บ่าวนุนะคะ แล้วก็ฝาก FC ทุกท่านนะคะช่วยดูคลิปให้ช่องบ่าวนุด้วยนะคะ ช่องพระด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อนก็จะ มีรายได้เนาะพอจะได้ส่งงวดรถนะคะ FC นะคะ ก็ฝาก FC ทุกท่านเนาะช่วยดูคลิปให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ทั้งช่องบ่าวนุช่องภาษานะคะนะเพราะว่าต้องช่วยกันนะคะ FC แม่กับลูกนะคะนะภาษาก็รายได้ก็ไม่ ได้เยอะนะคะ ก็ถึงเอาช่องพระไปทำด้วยนะคะ พอมีรายได้นำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวนุด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ